สวัสดีค่ะ Isel Story จะพาเดินทางไปเที่ยวลานสกีที่ Stöten สกีรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ตอนกลางทางตะวันตกของประเทศสวีเดนค่ะ อยู่ห่างจากแซ่เหลนประมาณ 39 กิโลเมตร เป็นที่รู้จักสำหรับพื้นที่เล่นสกีขนาดใหญ่ ลานสกีที่นี่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเด็กๆ หรือคนที่กำลังหัดเล่นสกีค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูสกีเซ็นเตอร์แห่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ เมื่อมาถึงก็เช็คอินผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็หยิบกุญแจจากในตู้ตามหมายเลขที่ได้เลยค่ะ หรือจะติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็อยู่ใกล้ๆ ส่วนทางด้านนี้เวลาเช็คเอาท์ก็นำกุญแจมาหย่อนไว้ในตู้ได้เลยค่ะ ต่อมาก็มารับ ski pass ค่ะ เป็นบัตรที่ใช้ขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขา เราซื้อสำหรับ 1 อาทิตย์ ผู้ใหญ่ราคา 2,332 ครูหนู ส่วนเด็กราคา 1,896 ครูหนู เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปี ไม่เสียค่าบริการค่ะ ร้านอาหารที่นี่ก็ขึ้นชื่อถึงความอร่อยค่ะ เมื่อเข้ามาในร้านก็ต้องยืนรอพนักงานมารับไปที่โต๊ะอาหาร ตอนนี้เด็กๆหิวกันมากๆค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงจากเมืองเยอตบอรี เดี๋ยวพาเข้าไปในร้านสั่งอาหารกันเลยค่ะ เมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ เช่นสลัด พาสต้า แฮมเบอร์เกอร์ Dagens husman ก็มีค่ะ มีไซส์ของจานให้เลือกทั้งจานใหญ่และจานเล็กค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารของเราเป็นแพนเค้กมันฝรั่ง ทานคู่กับหมูสามชั้น และก็lingonsylt ส่วนของเด็กๆเป็น fish and chips เฟรนช์ฟรายกับปลาทอดนั่นเองค่ะ ร้านแห่งนี้ก็จะมีวงดนตรีมาร้องเพลง หลังจาก 3 โมงเย็นมี after ski ค่ะสำหรับคนที่อยากปาร์ตี้หลังเล่นสกีมาเหนื่อยๆทั้งวันค่ะ ส่วนชั้น 2 ของร้านอาหารจะเป็นคาเฟ่ค่ะสำหรับคนที่อยากนั่งชิลๆ มีทั้งเครื่องดื่ม ชากาแฟขนมอร่อยๆ ให้บริการค่ะ สามารถดูเมนูและสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะ ห้องเด็กเล่น ห้องนี้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับเด็กๆค่ะ มีหลายมุมให้เล่น ไม่ว่าจะเป็นวาดรูป รางรถไฟ เลโก้ ยิมนาสติก เล่นกับพี่หมาป่าวารยูเป็นมัสคอตประจำของที่นี่ ออกจากร้านอาหารก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ถึงจะอยู่บนเขาแบบนี้ก็ช้อปปิ้งได้ ใครของขาดอยากได้ของมาได้เลยที่นี่ค่ะ มีทั้งอาหารสด ผักผลไม้ เบเกอรี่ อาหารแห้ง อาหารแช่แข็ง เครื่องดื่ม ขนม ครบครันค่ะ ราคาก็ไม่ต่างมากนักจากร้านค้าทั่วไปค่ะ จะมาเล่นสกีก็ต้องมีของให้ครบ จะพาไปดูร้านที่เช่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นสกีค่ะ เข้ามาถึงก็กดบัตรคิวก่อนเลยค่ะ ที่นี่มีบริการให้เช่าอุปกรณ์เล่นสกีทุกประเภทครบครันค่ะ รวมไปถึงอุปกรณ์เล่นสโนว์บอร์ดด้วย ถ้าจะเช่าแนะนำซื้อประกันอุปกรณ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดความเสียหายก็ไร้กังวลค่ะ มีให้เช่าทั้งแบบยกเซตหรือจะแยกเป็นรายชิ้นก็ได้ตามสะดวกค่ะ วันนี้เช่าให้เด็กๆ ของพี่อิซาเบนเป็นเด็กโต มีรองเท้าสกี แผ่นสกี และไม้ค้ำเล่นสกีค่ะ ราคา 805 ครูหนู ส่วนของน้องอลิซาเบธก็เช่นเดียวกัน แต่เป็นของเด็กเล็ก ราคา 445 ครูหนู ราคานี้สำหรับ 1 อาทิตย์ค่ะ รายละเอียดในการเช่าสิ่งที่สำคัญก็คือ ขนาดของรองเท้าแล้วก็ส่วนสูงค่ะ วันนี้เราจองผ่านแอปพลิเคชันมา พนักงานเตรียมไว้ให้เรียบร้อย มาถึงก็รับอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากเช่า ที่นี่ก็มีร้านขายอุปกรณ์ในการเล่นสกีให้บริการค่ะ ตามเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ
Pjäxor. รองเท้าสกี Skidor. แผ่นสกี Hjälmar. หมวกกันกระแทก Skidutrustning. เสื้อผ้าสำหรับเล่นสกี Skidglasögon. แว่นตาสำหรับเล่นสกี
อุปกรณ์ครบ คนก็พร้อม คลิปหน้าจะพาไปเล่นสกีจากบนยอดเขาในสภาพอากาศที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้หิมะตกทั้งวันเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ-5 องศาค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ จะพาไปดูบ้านพักกันก่อนค่ะ ห่างจาก Stöten สกีเซ็นเตอร์ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ ที่นี่เขามีบริการกระเช้าไปยัง Stöten สกีเซ็นเตอร์หลายจุดเลยค่ะ ไปไหนมาไหนสะดวกโดยไม่ต้องใช้รถ ห่างจากที่พักของเราประมาณ 300 เมตรเองค่ะ มาถึงแล้วค่ะ บ้านพักของเราเป็นห้องคู่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เป็นห้องขนาดกระทัดรัด ค่าเช่าสำหรับ 1 อาทิตย์ ราคา 5,895 ครูหนูต่อ 1 ห้องค่ะ แนะนำถ้ามาช่วง high season จองล่วงหน้าก่อนนะคะ เรามาช่วง sportlov พอดี ห้องเต็มเกือบทุกที่เลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีโต๊ะทานอาหาร โซฟา ทีวี เตียงสองชั้น เตาอบ เตาไมโครเวฟ เครื่องต้มกาแฟ เครื่องปิ้งขนมปัง ตู้เย็น เตาแก๊ส อุปกรณ์เครื่องครัว และอุปกรณ์ทำความสะอาดครบครันค่ะ และที่นี่ยังมีห้องอบซาวน่าให้บริการด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆไม่ไกลค่ะ กฎการเข้าพักก็เหมือนการเช่าห้องพักทั่วไปค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า ฝ่าฝืน ปรับ 4,000 ครูหนูค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการเช่าสตูการที่นี่คือต้องทำความสะอาดก่อนเช็คเอาท์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาขึ้นเขาไปเล่นสกี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ